แก่ ดังแก่หัวอกดังแก่ ภาพดวงแก้วไม่แค่ไม่ตอบจดหมายภาพดวงแก้วไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย พี่ชายส่งถึงบ้าน เขาสามสอง ขอบคุณครับ
เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจพี่เผลอไปรักคุณโลเล เสียความรู้สึกเสียละโซซัดโซเซ หลายปีที่หลงทุ่มเท ใจเป็นโดยไม่ได้ อะไร ให้จำขีดเส้นดำย้ำทางหัวใจ
ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน หากเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน ขอบคุณความฝัน เรียกขวัญกับเพื่อนหัวใจ
ตั้งไปพันไว้บอกหัวใจทักเลหลังจากเป็นผู้เพ มาเหลียวยับยืนเราได้เอิญสิเมินเสป่าคนหัวใจมันยาอย่าได้อย่ามา
ลุงส่งงานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใด ผู้หญิงในเมืองไทยขอไว้ในแต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดหยัน แต่เป็นการป้องกัน ตัวรักเรานั้นสักลอย
จะตากทำงานให้ อย่าให้ความรักตามมาสำบอยเพียงแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไม่คิดถึงคนใจดำ
เตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ก็เฮานั้นแน่นอนยังเดือดร้อนแน่นอนอุ่นนุนตาขอเวลาเข้าพักรักษาอย่ามาไกล
ขอพักใจนิ่งไม่ใช่หญิงบอกผู้หญิงดอกนา แต่เพราะกลัวมันยากจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคงคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพบว่าใดจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วอับ
ทำงานเก่าหาเงินตั้งตอนไม่บอกเป็นใจจากเจ้าสาวนั้นผู้ละตัว
เคยควงสาวก็ทำงานในลืมเขา เรื่องพวกสาวที่โตไป
ขอบคุณน้ำใจด้วยกันแล้วกันนะคะ
ฝากของเราสี่คนนำเด้อ ขอบคุณครับ
สวดๆนะครับ
กับโครงการดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่นะครับน้องขวัญนะครับน้องมานะน้องต้นน้ำและน้องยูโรสวดๆจากบาทหนึ่งแน่นะครับฝากไว้ในใจพี่น้อง
สุดยอดครับขึ้นลูกไม้ คุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
พี่น้องทางระยองมาคือขักแต่หัวหน้า
สุดยอดกันแล้วกันเมื่อคืนนี้ก็อายะ
ครับผม
นอนเพิ่งตื่นปาดออกมาห้องเพลงกันพี่น้องขึ้นหลายแท้ กลางเว้นกับให้แม่
หลังจากสอบแม่หยังบัดที่นี่ จากทีมงานบ้านขิว มูเจ้าขิวเท่าไหร่แล้ว ขิวมาด
เอา
เอา
ความสุขไปความสุขมันเฮ็ดไป
เฮ็ดไปเมื่อขึ้นได้ครก เมื่อขึ้นได้ครกกับได้สาก เอา บัดที่นี่ในคู่ถังมีอย่างแน่บัดเดียว มีบักขามข้าวสารอาหารแห้ง
ว่ามันงานบุญพระวิทย์บุญพระเวทด้วย
ข้าวปุ้น
งานกฐินไหม
อันนี้บักม่วง
เอามา
ข้าวสาร
มันมวนมาสมวนฟอนใส่น้ำพร้อมเลย กูเอามาให้
นี่หอดขันนะ
เมื่อคืนข่อยเจ็บข้ออะไรวันสิไปโรงพยาบาลกระย้อนนี่ละมาไล่อันนี้ละเนี่ย เอามา
จากทีมงานบัตรจิ๋วครับมา
หนีไก่มาได้ยังมาขิวหันระยองเนาะ
มีความสุขมีความสุขหลายบ่บ่เนี่ย นะ
ฮะ แดงๆคืออยู่นี่ เบิดไป โอ้มันคือโอแบกมารถ เฮียนน่ะคือโบยกไม้ข่อยรถ มาดิ
ใส่จะนี่ยัดถอดเด้อเพราะว่าเป็นแรงใจจากบ้านขิว
โอ้
ใส่ไปน้ำรองเพลงไปพร้อม
ฮะ
พี่น้องขิวขิวบอโจย้อนเพลงอย่างครับ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนห้องแม่นไอ้ขิวแห้ง
เมื่อนี้เสียงหาเสียงครับไปรายการมานะครับก็ลูกสาว ลูกนี้ช่างลังเอียงอีหลี
เป็นยังไง
ลูกสาวได้มาไล่เงินแสนเงินล้านเมืองพอมันดูมัน
อ้าว เพิ่นขิวเพลงนี้
จบแบบเท่ๆอย่างออกรถเว
กับมิติใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์
เสียง กระหาวเหลือล้น เสียงแคนดังอยู่จนจนกันไผบ่มวนก็บ่แม่นคนแล้วล่ะ
ฝากผลงานที่บริษัทคำคุณส่งมอบความสุขยอดดนตรีให้กับ น้องน้ำน้องขวัญทีมงานเพชรบ้านแพง หาจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คนได้แต่ไหนมา